สวัสดีครับ ผมรุ่งเพชร สมใจนะครับเด้อ ครับ มื้อนี้ก็ได้งานขุดหลุมปลูกต้นไม้ครับพี่น้อง ครับ โกเบ 30 ครับ AJ 30 นี่ครับ อันนี้เพิ่นจะขุดหลุมปลูกบักพร้าว นำข้างสระครับพี่น้อง ห่างกัน 4 เมตร ครับ ข้างสระ ห่างกัน 4 เมตร 4 เมตร ครับ สระหน่วยบักใหญ่ครับพี่น้อง งามๆ ครับ น้ำก็มี ครับ หลุมปลูกบักพร้าว นำขอบสระ ยังบ่ทันแล้วครับ ฝั่งทางนั้นก็สิขุดอีกอยู่ ยังบ่ทันแล้วครับ ครับ ครับ บาดนี้ทางเทิงนี่สิเป็นหลุมปลูกต้นไม้ครับ เพิ่นว่าสิปลูกต้นประดู่ว่าซั่นเพิ่นว่า นี่พี่น้อง ขุดปลูกกี่หนึ่ง ได้ประมาณ 30-40 เซนนี่แหละครับ นู่นแหละครับ พุ่น ยาวพุ่น สุดรถครับ ประมาณ 300 กว่าหลุม ห่างกันครับประมาณ 3 เมตรครับพี่น้อง 3 เมตร สลับกันเป็นแถว ครับ ใส่แกบดำเรียบร้อยครับพี่น้อง ครับ ยาวเลย ขี้ฝุ่นเพิ่นบ่เอิดครับ ฝุ่นฟาร์มงัว นี่พี่น้อง สามแถว เขียนอยู่พี่น้อง ขุดดินยามแล้ง แข็งอยู่ บางหม่องก็อ่อน บางหม่องก็แข็ง ประมาณ 300 หลุม ยังบ่ทันพอครับ พักเที่ยงก่อน เพิ่นสิขุดหม่องใดอีกบุ ครับ ใส่แกนดำเรียบร้อย ที่กว้างเลยครับ พู้น ระยะทางไกล ช่างกำลังเฮ็ดโรงเรือนครับ ยี่มาโลกโป๊กเป๊ก นี่ครับ 300 กว่าหลุม โอ้ ช่างเพิ่นกำลังเอาเสาลง ครับ นี่ครับ เริ่มจากหนทาง <laughs> โอ้ ได้เสางามเหมือนกันนะ สุดยอดเลย สุดยอดเลย พี่น้องเบิ่งนก นกกระจอกเทศ ตัวบักใหญ่เลยครับ นกกระจอกเทศ สามตัว